วะกาลัลลซีอามัน และคนที่ศรัทธาคนดังกล่าวก็คือผู้ชายคนนั้นนะ กล่าวว่ายังไง ยากอมโอ้หมู่ชนของฉันเอ๋ยอิตตะบิอูน จงตามฉันเถิด ตามฉันเถิดฟังฉันเถิดอ่าฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้ฟังฉันเถิด อย่าดื้อเลยอะฮดิกุมซะบีลัรรชาด ฉันจะให้ชี้ทางไปยังแนวทางที่ถูกต้องฮิดายะห์ตรงนี้หมายถึงว่า บอกกล่าว ไม่ใช่ฮิดายะห์เหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ฮิดายะห์มนุษย์ไม่ใช่ ฮิดายะห์มันมีสองประเภทเขาเรียกว่าฮิดายะห์ฮิดายะตุอิรชาด ฮิดายะห์อิรชาดก็คือการที่เราเป็นไกด์ การที่เราเป็นผู้แนะนำ ผู้ชายคนนี้ก็ทำหน้าที่ในการแนะนำตามฉันเถิดฉันจะแนะนำทางที่ถูกต้องให้ อันนี้คือความหมายของคำว่าอะฮดิกุมหรือว่าฮิดายะห์ในอายัดนี้ไม่ใช่ฮิดายะตุตเตาฟีก ฮิดายะตุตเตาฟีกเป็นหน้าที่ของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีเราแนะนำแล้วแต่บางทีเขาเขาก็ยังไม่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 ประสบความสำเร็จอ่ะ เขาไม่ฟังเราแสดงว่าเขาไม่ได้รับฮิดายะห์จาก อัลลอฮ์ ตะอาลาก็คือฮิดายะตุอัตเตาฟีกนะ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกต่อไปอีกตามฉันเถิด ฉันจะบอกเส้นทาง นะที่ถูกต้องที่เที่ยงเที่ยงตรงให้กับเจ้า อัลลอฮฺอักบัร นะคำพูดง่ายๆไม่ซับซ้อน แฝงด้วยความห่วงใยความหวังดีอย่างชัดเจน นะไม่มีผลประโยชน์ใดๆเลย ยากอม อินนามะฮาซิฮิลฮายาตุดดุนยามะตาอ์ วะอินนัลอาคิเราะตะฮิยดารุลกรารอัลลอฮฺอักบัร สะกิดเตือนด้วยอาคิเราะห์ บอกว่าดุนยาเนี่ยจริงๆแล้วดุนยานี้โอ้หมู่ชนของฉันเอ๋ย อินนามะฮาซิฮิดดุนยามะตา ชีวิตในโลกดุนยานี้เป็นความสุขชั่วคราวอัลลอฮ์ง่ายมากไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะเนี่ยที่พวกเจ้าไม่ยอมศรัทธากันนี่เพราะอะไร เพราะดุนยาใช่หรือเปล่า เพราะตำแหน่งใช่หรือเปล่าเพราะอำนาจของพวกเจ้าในดุนยาใช่หรือเปล่า ที่ไม่ยอมตามมูซานี่เพราะอะไรเพราะถ้าตามมูซาแล้วอำนาจจะหลุดความสุขสบายต่างๆจะหลุดต้องอยู่ภายใต้ชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในดุนยาจะไม่สบายอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน นะดุนยาที่พวกเจ้าห่วงแหนกันนักหนาจนกระทั่งกลายเป็นอุปสรรคไม่ยอมศรัทธาต่ออาคิเราะห์ไม่ยอมศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นความสุขชั่วคราว ชั่วคราวยังไง ตายแล้วใช้ได้ไหม มีไหมใครที่อยู่ในดุนยาแล้วไม่ตาย ทุกคนต้องตายอย่าว่าแต่ตายเลยแม้แต่ก่อนตายบางทีความสุขก็หมดไปแล้ว ยิ่งแก่ลงเท่าไหร่ความสุขก็ยิ่งน้อยลง ความสุขจากการอะไรจากการกินพอยิ่งอายุเยอะก็กินก็ไม่ไหวแล้ว ต้องกินน้อยๆแล้วความสุขจากการกินลดลงแล้ว ใช่ไหมความสุขจากการใช้ชีวิตแบบคนปกติ ยังไม่ถึงตายเนี่ยบางทีก็หมดไปแล้วอ่ะความสุขในดุนยาแล้วมันจะถาวรตรงไหน นี่นับไม่นับว่าเราทุกคนนี่ต้องตาย แล้วพอเราต้องตายปุ๊บอ้าวหมดแล้วแหละความสุขในโลกดุนยานี้เพราะฉะนั้นดุนยานี้ มะตาอุน กะลีบางอายัดบอกว่ามะตาอุนกะลีความสุขชั่วครู่ชั่วคราว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ไอความสุขชั่วครู่ชั่วคราวนี่แหละที่เรา มุ่งกันเต็มที่เลย ไม่หยุดไม่หย่อน ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมง